พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ศาสตราจารย์ดรสมพงษ์จิตระดับ กรรมการบริหารกสศ และผู้ช่วยผู้จัดการกสศ ลงพื้นที่เยี่ยมชมการดำเนินงาน หนึ่ง โรงเรียน สาม รูปแบบ ณ โรงเรียนมหาราช เจ็ด อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ที่มีการเรียนการสอนที่ยืดหยุ่นตอบโจทย์ชีวิตนักเรียนทั้งนี้พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชี้ว่าการทำงานหนึ่งโรงเรียนสามรูปแบบเป็นหนึ่งในแนวทางแก้ไขปัญหาเด็กหลุดนอกระบบการศึกษาที่ต้องทำอย่างมีคุณภาพและการขยายผลไปยังโรงเรียนต่างๆควรจัดทำสื่อเพื่อให้เรียนรู้ร่วมกัน ผู้จัดการกสศพร้อมด้วยคณะผู้บริหารร่วมประชุมชี้แจงร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วุฒิสภาโดยนำเสนอผลการดำเนินงานของกสศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และแผนการดำเนินงานของกสศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยที่ประชุมคณะกรรมาธิการให้ความชื่นชมในการทำงาน งานศึกษาวิจัย และการจัดสรรงบประมาณโดยตรงไปที่กลุ่มเป้าหมาย พร้อมข้อเสนอแนะ เช่น การแก้ไขปัญหาครูไม่เพียงพอในที่ขาดแคลนถิ่นทุรกันดาร การบูรณาการแก้ไขปัญหาโรงเรียนขนาดเล็ก ปัญหาความเสมอภาคทางการศึกษาของเด็กที่จะหลุดจากระบบการศึกษาเป็นต้นกสศและธนาคารโลกนำเสนอผลสำรวจทักษะและความพร้อมของกลุ่มประชากรวัยแรงงาน หรือ Adult Skill Assessment in Thailand ในงานประชุมเวทีนโยบายระดับสูง ทิศทางการพัฒนาทักษะพื้นฐานชีวิต เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของประเทศไทย โดยมีนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานกล่าวเปิดงานขณะเดียวกันร่วมด้วยดร.ประสานไตรรัตน์วรกุล ประธานกรรมการบริหารกสศ และผู้บริหารระดับสูงจากกระทรวงศึกษาธิการ
และนี่คือผู้ที่มีบทบาทสำคัญนะคะในการเป็นคนที่มีคุณภาพเพราะว่าถ้าเราไม่พัฒนาคน
กระทรวงแรงงานกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่นจังหวัดนักวิชาการภาคเอกชน
เราจะเจอต้นทุนทางเศรษฐกิจมหาศาลทีเดียว
และสื่อมวลชนเข้าร่วม
และเราก็มีศักยภาพที่จะพัฒนาด้วยนะคะ ระหว่างนี้อยากให้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการ
นอกจากนี้ กสศ โดยผู้อำนวยการสำนักพัฒนานวัตกรรมเพื่อสร้างโอกาสการเรียนรู้
ลงทุน
ร่วมกับ ห้า สถาบันวิชาการ ร่วมระดมสมองหาทางออก ในเวทีวิชาการ Fostering Foundation Skills in Thailand กู้วิกฤตทักษะคนไทยหลุดพ้นความยากจน
การพูด อังกฤษ
โดยเป็นการระดมสมองนักวิชาการจากหลากหลายสถาบัน อาทิ กสศ สถาบันวิจัยเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย สถาบันนโยบายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม มจธ คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เพื่อวิเคราะห์นโยบายจากต่างประเทศในการพัฒนาทักษะพื้นฐานชีวิตทุกช่วงวัยที่ประสบความสำเร็จและเสนอทางออกในการกู้วิกฤตทักษะคนไทย
ดรสมชัยกิจสุชนค่ะดรแบงค์อมรโชติและ
ดร.ประสานไตรรัตน์วรกุล ประธานกรรมการบริหารกสศ.ได้รับเชิญจากสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย กล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ ทักษะพื้นฐานชีวิตยุค ห้าจุดศูนย์ สร้างไทยยั่งยืน ขจัดความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำ เนื่องในวันนักข่าว ห้า มีนาคม และในโอกาสครบรอบ หกสิบเก้า ปีสมาคมนักข่าวโดยมีใจความสำคัญย้ำเรื่องการลงทุนเพื่อพัฒนาทักษะพื้นฐานชีวิต ตั้งแต่ปฐมวัยถึงวัยแรงงาน ที่มีบทบาทต่อการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาว จะนำพาประเทศไทยก้าวข้ามกับดักรายได้ปานกลาง และยุติวงจรความยากจนข้ามรุ่นได้สำเร็จผู้จัดการกสศ.พร้อมคณะผู้บริหาร ร่วมประชุมหารือคณะทำงาน บูรณาการและเชื่อมโยงข้อมูลทะเบียนนักเรียนรายบุคคลที่หลุดออกจากระบบการศึกษาให้เข้าสู่ระบบ มีคุณสุทธิเกียรติวีรกิจพานิช ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อหารือแนวทางการบูรณาการงาน และพิจารณามาตรการขับเคลื่อนประเทศไทยเพื่อแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์ Thailand Zero Dropout และรายละเอียดการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำเสนอคณะรัฐมนตรีต่อไปผู้จัดการกสศ.พร้อมคณะผู้บริหารเข้าพบว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อร่วมหารือแผนการดำเนินงานการลดความเหลื่อมล้ำในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านโครงการสำคัญ เช่น โครงการ Thailand Zero Dropout โครงการทุนเสมอภาค การปรับปรุงเงินอุดหนุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน และระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างครอบคลุมในทุกมิติกสศ.โดยสำนักพัฒนาหลักประกันโอกาสทางการศึกษา ร่วมกับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น จัดประชุมเชิงปฏิบัติการสร้างความเข้าใจเพื่อการสนับสนุนการขับเคลื่อนภารกิจลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ของสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดทั่วประเทศ โดยมีคุณสุรพลเจริญภูมิ รองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และผู้ช่วยผู้จัดการกสศ.ร่วมงานโดยมีเป้าหมายสำคัญเพื่อทำงานร่วมกับท้องถิ่นจังหวัดทั่วประเทศ ให้ความร่วมมือในการคัดกรองความยากจนโครงการทุนเสมอภาค และสร้างความเข้าใจในการจัดทำคำของงบประมาณสำหรับช่วยเหลือนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน สำหรับสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และสร้างเครือข่ายร่วมลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาระดับท้องถิ่นกสศ.โดยผู้อำนวยการสำนักพัฒนานวัตกรรมเพื่อสร้างโอกาสการเรียนรู้ ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม จัดงานปัจฉิมนิเทศ สร้างคนสร้างโอกาสสร้างงาน กับทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูง พร้อมกัน แปด จังหวัดทั่วประเทศ ให้แก่นักศึกษาทุนที่จบการศึกษา จำนวน สองพัน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน ในงานได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดอกเตอร์นักสิทธิ์ คูวัฒนาชัย ที่ปรึกษาคณะกรรมการบริหารกสศ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมพงษ์จิตระดับ กรรมการบริหารกสศ และคุณพงศักดิ์รักตพงษ์ไพศาล อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน มาร่วมให้แนวคิดบทเรียนประสบการณ์ชีวิตให้แก่นักศึกษาทุน ปิดท้ายที่กิจกรรม กสศ โดยสถาบันวิจัยเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดกิจกรรม Learning Recovery Ideation Workshop โดยมีผู้สนใจจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน เข้าร่วมแลกเปลี่ยนไอเดีย และประสบการณ์ในการพัฒนาแพลตฟอร์มการเรียนรู้ ที่ช่วยค้นหาตัวตนและแนะแนวอาชีพ การเพิ่มทักษะและความรู้ รวมทั้งการส่งเสริมสุขภาวะที่ดีสำหรับเด็กนักเรียนทุนเสมอภาค ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ซึ่งเป็นโครงการจากความร่วมมือระหว่าง กสศ และ กสทช ที่จะดำเนินการแจกซิมอินเทอร์เน็ตให้กับนักเรียนทุนเสมอภาค ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สามแสน คน ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด